สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีพ่อพี่น้องสู้ขู่สู้กันครับกลับมาพอกันคือเรากับช่องเขยอุบลคนกาฬสินธุ์พี่น้อง มื้อนี้สิว่าพ่อแม่พี่น้องมากิน ข้าวปุ้นซาวน้ำปลาร้าตีนไก่เนาะแก้มตีนไก่พี่น้องโอ้ยมื้อนี้
แม่นจ้า
เพิ่นคิดอยากติ
<laughs>
มื้อนี้พักพี่น้องไปเก็บเอาคำนั้น มาบ่ทันพาว่าอยู่ไปหาหมอครับน้องว่าอยู่ไปหาหมออันนี้ ผักดอกบัวดอกผักบัว
แม่นดอกผักบัว
ผักชีลาวสลัด บักมะละแล้วก็มะเขือเทศราชินีเพิ่นมากิน
ค่ะ
แล้วตัวนี้ครับพี่น้องขาดบ่ได้นี่ รากหอมช
รากหอมชู
ู ครับผม พี่น้องถามเนาะอ้าว พี่น้องครับก่อนสิไปกินน้ำกันพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องเขยอุบลคนกาฬสินธุ์เด้อครับผม อ่าผิดกินแล้วบ่
จ้ะ
เอาโอเคพี่น้องมื้อนี้ไปกินน้ำกันพร้อมกับบรรยากาศข้างหลังครับผม
บรรยากาศค่ำจ้า
อ่ามาพี่น้องมา
มาจ้าแซ่บๆนำกันจ้าพี่น้อง
เอาโอ้ย พอตะมาหอดบ้านพี่น้องเอ้ย
ปุ้นซาวจ้ะ อ
นวลืไป
ม
อืมพี่น้อง กับปุ่นสดด้วยครับพี่น้องนี่ เส้นสดครับ
เส้นตำมันเบิดเนาะ
อืม
ก็เลยได้ เอาเส้นนี้กินก่อนจ้ะ อืม
อืมอืม
อ๋ออิหยังอะ <laughs> เสียงจักจั่นเด้จ้ะ
อืม ปุ๊บได้พอดี
<laughs>
อืม
หน้าจักจั่น
อืม
อืม
พี่น้องทำหลายคนพี่น้องครับ รากหอมชู กิโลละ หนึ่งร้อยแปดสิบบาทร่วมส่งด้วยพี่น้องเด้อครับนี่ สนใจสั่งเข้ามาทักเข้ามาในเพจเขยอุบลคนกาฬสินธุ์ได้ครับ
อืม ผักชีลาวเข้ากันเนี่ย <laughs>
ครับ ครับ อยู่ต้นอยู่สวนเจ้าของพี่น้องเอ้ยอืม เก็บน้ำบ่ท่านพี่น้องจะบ่ดอกเบิ่นล่ะเด้ ดอกเบิ่นล่ะ
แต่ว่าดอกมันก็แซ่บจ้ะ
อืม อืม หวานแห้ง หวานครับ อืม พี่น้อง ขึ้นหัดสมัยแต่น้อย
อืม
ตีนไก่ทอด ตีนอะไรเอา
อืม
ตีนละบาท แล้วพี่น้องเนาะ
เคยซื้อเคยซื้ออยู่ตอนอยู่กรุงเทพ กินกับข้าวเหนียวจ้ะพี่น้องซื้อซาวบาท แซ่บแซ่บข้าวเหนียวห้าบาท สมัยแต่ก่อน
ตอนผมยุ่งเรียน ปอหรือมัธยมกินแก่ ตีนละบาท นั่งนั่งกลางแปลงวะ
มักหลาย
โอ้ยไปเอาเรือเอาเรือเอาเรือกินกับตำหุ่งให้ไปก่อนตำบะเพ็ดนะครับ
แต่บ่เผ็ดเด้อครับ
ดูไอ้ข้าวขาวอกลวกเต้นหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ
อือ
อืม
อืม ใช่ของปลามัน
อืม อืมบ้าตัดหมดแล้ว
อืม
อืม เออปะ อืมมืด มืดระบัดนี่ ครับ
มื้อนี้ไปขอนแก่นมาจ้ะ
พาน้องว่าอยู่ไปหาหมอพี่น้องหมอเพิ่นนัด
ร้อนร้อนจ้ะ อ้าวอ้าวเป็นแต่ฝนตกเนาะแต่ก็บ่ตก
ขี่รถมากอะตกอยู่เม็ดสองเม็ด
แม่น ทายกันกับหนุ่ยอยู่จ้ะว่า แต่ว่าฝนสิตกอยู่บ้านเราบ่แบบว่า หน่วยว่า ตกจั่งใดก็ตก
อืม
ฮะ
อืม
เบียร์ว่าบ่ตกจั่งใดก็บ่ตกเบียร์ว่า
เหรียญไทยมานำทาง
อืม
อืม อืมกินไก่ อืม ฟินแฮะ เข้ากันตัว บ่ได้กินโดนเนาะตำเอิ่มส่วนน้ำปลาร้าเนาะแซ่บเด้อพี่น้อง อืม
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 สิว่าสดน้ำข้าวปุ้นซาวมีให้มันมีแห้งก็บ่แม่นเด้
อืม
สดแซ่บครับพี่น้อง
มืดแล้ว
อืม
ตะวัน ตะวันตกดิน <laughs>
อืมแมลงหลายเลยมันพี่น้องมัน
โอ้ย แมงอิหยังน้อจ้ะแมงน้อยๆแล้วก็กัดนำจ้ะพี่น้องจ้ะ
มันจะไปใจเที่ยงสองคนป่ะ
<laughs> หืม แมงไหม้ กัด <laughs> กัดเจ็บพอ อืม ฟังออกมา
อืม
<laughs> ฝักลายแห้ง อืม แมงไหม้
อืม
หอดขึ้นมาไต อืม
แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย
อืม แสดงว่าหิวเลย <laughs> อืม
อืม แซ่บหลายพี่น้อง แซ่บคักแซ่บแซ่บ อืม
อืม อืม แม่กัด
ไม่
แม่งไม่กัด
อืม ยังใหม่ไร
อืม อืม กัดแม่หนุ่ย ฝั่งหนุ่ยทำไมไม่มีเออ
อืมมีเหมือนกัน
ฝั่งเบี้ยทำไมเยอะจัง
ไม่กัดเพื่อนพี่น้อง อืมเออไม่ สินเบิดแล้วเริ่มซ้ำเนี่ย
อืม ขอน้ำหน่อย เหียนละเด้จ้ะอิ่มละ ใส่บักเขือเทศเบิด ถ้วยผู้เดียว
มาพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้น้องพี่น้องเนาะ ถ้าพี่น้องมากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องเขยอุบลคนกาฬสินธุ์ผมก็ต้องเบียร์ได้เลยครับผมให้มีกำลังแรงใจสู่ต่อไปเฮ็ดคลิปต่อไปครับพี่น้อง เมื่อนี้ผมสองคนต้องกราบขอโทษขออภัยสำหรับการกินหมูม่ามและกินเหลือนะพี่น้องเรื่องมื้อนี้ อู้แน่นแน่นอีดีครับมื้อนี้พี่น้องขอโทษหลายๆครับผม สำหรับมื้อนี้เอาความแซ่บฝากฝากพี่ฝากน้องไว้ซ้ำนี่คลิปหน้ามาพ้อความแซ่บกันใหม่ด้วยครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า